ค่ะฝนตกแรงมากท่านผู้ชมฝนตกแรงมากค่ะืัววานนี้ก็ตกแรงตกทั้งคืนท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตกแรงค่ะตกตั้งแต่ห้าโมงเช้าตอนนี้บ่ายสองโมงกว่าแล้วท่านผู้ชม สาวดำก็เลยโอ้โหไม่มีท่าทางท่าทีว่าจะหยุดตกเลยท่านผู้ชมมันใช่หน้าฝนไหมเนี่ย ก็ไม่ใช่แล้วตกแดงขนาดนี้เนาะ ฝนนะครับท่านผู้ชมแต่มันตกอย่างแรงเลยตกตั้งแต่ห้าโมงนี่บ่ายสองโมงกว่าแล้วสช้าน้ำคิดว่ามันจะหยุดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็เมื่อเช้าเนี่ยนะคะแต่มันไม่ใช่ค่ะอีกกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตกสามชั่วโมงและนะคะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมนะคะ ฟ้าร้อง่ากลัวมาก่านผู้ชมขอบคุณเอฟจีทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องสาวรำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ชแนลและช่องย็นจิตกวีคอมโบนะคะ อันนี้มันเป็นมันหน้าฝนหรือเปล่าเนี่ยมันหน้าฝนหรือหน้าอะไรเนี่ยมันก็ตกสามสี่วันน่ะนะคะกินอะไะที่สาวดราไม่สบายเมื่อกี้นี่เดินเดินมาจะมาขึ้นรถจะมาขึ้นรถขับรถเข้าบ้านตกแรงมากค่ะเนี่ยเริ่มบางๆแล้วเริ่มซาซาแล้วนะคะเริ่มซาๆาแล้วนะ สาวดำก็พูดให้เอฟซีฟังด้วยใจอันบริสุทธิ์นะคะสาวดำก็บอกว่าขออนุญาตบนนะคะบนลูกขออนุญาตบนในที่สนธรรมหากว่าบุญพาวาสนาสาวดำมีกับเอฟซีที่จะได้สร้างบาร,รมีด้วยกันร่วมสร้างสวนธรรมให้แล้วเสร็จขอให้เลขที่สวนธรรมเข้า ในงวดนี้แม้ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวขอให้เลขในสวนทำเข้าห้างวดติดกันค่ะท่านผู้ชมห้างวดติดกันนะคะเลขเข้าห้างวดขอให้เลขเข้าห้างวดสาวน้ำพูดอย่างนี้เนาะแต่ไม่ได้ว่าติดกันแล้วค่ะว่าขอให้เลขเข้าห้างวดเริ่มจากงวดงวดงวดนี้ค่ะงวดนี้นะคะ ถ้าเข้าทั้งสามตัวสองตัวได้ก็ยิ่งดีลูกก็จะได้ทำสารต่อที่องค์พ่อปู่แม่ยา่าและที่สารสารเจ้าที่สารระมิมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบอกไว้ขอไว้ก็จะได้จัดให้นะคะถ้าหากว่าให้เลขเข้าสองตัวหรือสามตัวหรือสองตัวบนล่างอะไรก็แล้วแต่ของให้เลขในสวนทำนี้เข้ามีสองตัวสามตัวค่ะบนไว้ห้างวด แต่ไม่ได้บอกว่าห้างงวดติดกันนะคะสาวดำพูดผิดไปเมื่อกี้นี้นะคะก็ขอให้เข้าสามตัวสองตัวเข้าห้างงวดค่ะไม่รู้อาจจะเข้าสามงวดแล้วก็ไปเว้นงวดหนึ่งหรือเข้าอีกสองวดอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะสาวดำบนอย่างนี้แหละค่ะนะคะ,นะคะถ้าจะไปบนว่าขอให้เข้าห้างงวดติดก็เหมือนกับบีบบีบท่านนะคะสาวดำก็บอกขอขอท่านทั้งสองตัวสามตัวแล้วค่ะอาจจะได้สามตัว สอ, seen. สองตัวงวดหนึ่งอาจจะได้งวดต่อไปอาจจะได้สองตัวอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะสาวดำขอให้เข้าอย่าให้ขาดอย่าอย่าให้ขาดเหมือนที่ผ่านมาว่าเออสองตัวบนก็ไม่เข้าสองตัวล่างก็ไม่เข้าสามตัวก็ไม่เข้าอย ing, ่างนงี้นะคะมันแต่ก่อนนะเนาะแต่สาวดาบ้าขอให้เข้าจะเข้าสามตัวก็ได้เข้าสองตัวก็ได้แต่ขอให้เข้าขอให้เข้าห้างวดสาวดําบ้าอย่างเงี้ยค่ะพราะว่าสาวดาก็คิดอยู่ในใจว่า ของให้ f อนะคะของให้ f อของสาวดำเนี่ยถูกของให้ f อที่ดูในช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบอยู่ในช่องดำมหาเสน่ห์ชนแนลอยู่ในช่องสาวดำพารวยทั้ง3ามช่องนี้เอฟซีท่านไหนเข้ามาชมเข้ามาดูขอให้โดนจิตโด,ดนใจขอให้ซื้อเอาตัวที่ออกเอาตัวที่ถูกที่เป็นเลขอยู่ในสวนธรรมเนี่ยค่ะ,ะนะคะสาวดำบนอย่างนี้ล่ะค่ห้างวดนะคะ อาจจะเป็นเข้างวดนี้สองวสองตัวบนล่างอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้แหละค่ะแต่สามตัวไม่เข้าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรหรือว่าอาจจะเข้าสามตัวสามตัวบนสามสามสามตัวบนและสองตัวบนล่างไม่เข้าย่่งก็ได้ขอให้เข้าขอให้เอฟซีของลูกทั้งสามช่องขอให้เอฟซีของลูกถูกเลขในสวนธรรมขอให้เอฟซีที่จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ขอให้เข้าถูกขอเข้าได้เงินขอให้ก็ได้เงินหมื่นเงินแสน อยากให้เขาลำบากอยากให้เขาเสียอ,อกเสียใจกับตามเลขสวนทำแล้วไม่เข้าขอให้เขาได้ถูกและขอให้เลขในะสวนทำเข้าสาวดำก็พูดอย่างนี้ค่ะก็เลยเล่าให้เอของสาวดำฟังว่าสาวดำได้บนค่ะบนแบบนี้ค่ะบนแบบว่าขอให้เลขเข้าห้างวด อาจจะเข้าสองสามงวดเว้นงวดหนึ่งแล้วก็เข้าอีกสองเป็นห้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะแต่ขอให้เข้าหรือจะเข้าทุกงวดก็ยิ่งดีค่ะสาวดำก็พูดพูดอย่างนี้บนอย่างนี้ค่ะจุดทูปสามสิบหกดอกบน,บนตบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดินเป็นพยานองเทพองค์พระบู่แม่ยายเป็นพยานสาวดำพูดอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ขอให้เยซีของสาวดําถูกถูกเลขในสวนรมคนมีบุญมากก็ให้เขาถูกสามตัวคนมีบุญน้อย็ขอก็ให้ถูกสามสองตัวสองตัวบนล่างหรือสองตัวขอให้เขาถูกทุกคนนะคะนะคะเพราะว่าว่าเมื่อกี้นี่คือหลังจากงวดนวดน่ะก็เข้านะคะมีเข้าสามตัวเข้าสองตัวแล้วก็มาไม่เข้าสองสองงวดแล้วก็มางวดเมื่อกี้นี่เข้าทั้งสองตัวสามตัว แต่ว่าเอฟซีเขาก็เห็นว่ามันไม่เข้าสองงวดแล้วเขาก็เลยไม่ได้ซื้อค่ะวดน,นี้แม้นว่าจะเข้าตั้งหกใบเข้าทั้งสามตัวบนเข้าทั้งสองตัวบนเข้าทั้งสองตัวล่างแต่ก็มีปัจจัยส่งมาสองสามพันบาทนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นก็เป็นความจริงที่สาวดํามั่นใจว่าเอฟซีของสาวดําเน่ยคงไม่ได้ซื้อเพราะว่าหวยไม่เข้ามาสองงวดแล้วค่ะเขาก็เลยไม่ได้ซื้อ เมื่อเขาไม่ได้ซื้อก็เลยตัดสินใจบนนะคะบนให้ให้เอฟซีของสาวดําได้ถูกแล้วก็ขอหวยเข้าห้างวดนะคะสองตัวสามตัวก็ได้สาวดําก็พูดแบบนี้แล้วก็จะได้ทาสารต่อที่พ่อปู่แม่ย่าที่ทํค้างค้างค้าไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพอ่พอปู่สวงนะคะไม่ว่าจะเป็นฐานเจ้าพ่อไก่ของพ่อปู่สีจุดโทคะ่ะสาวดำก็พูดตรงๆค่ะมีอะไรก็ พูดให้เอฟซฟังค่ะจะได้จะได้รู้จะได้เข้าใจว่าเออแม่สาวดําบนอะไรไว้พูดอะไรไว้เมื่อเวลาหวยออกมาจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสารต่อทำทำความหวังของเราต่อให้แล้วเสร็จนะคะแม่สาวดําก็เป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วท่านผู้ชมนะคะเนี่ยฝขนเริ่มฝนฝนนซาแล้วนะ ฝนซาแล้วฝนไม่ตกแล้วอาจจะหยุดละมั่งเนี่ยหยุดไหมเนี่ยแต่ว่าฟ้าก็เป็นน้ําอยู่นะคะฟ้าก็เป็นน้ําอยู่หยุดไม่เ่ย ตามช่องสาวดำพารวยแล้วติดตามช่องดำมหาสเสน่ห์ชาแนลติดตามช่องเย็นจิตปอดีคอมโบเอาไว้นะคะแล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังแรงจะให้สาวดำพารวยด้วยนะคะถ้าเลขเข้าทั้งสองตัวสามตัวเหมือนวนเมื่อกี้นี้เราก็จะได้บุญด้วยกันที่เราแชร์ไปนะคะเราแชร์ไปคนอื่นเขาซื้อเขาได้เขาถูกเราก็ได้บุญคนที่แชร์ก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ เจ้าของช่องสาวดำนี่แหละก็ได้บุญเหมือนกันป้อมตั้งโอ้ปู่แม่ย่าท่านก็ได้บุญเหมือนกันแชร์ไปนะคะถูกแล้วใครจะทําบุญก็ได้ไม่ทําบุญก็แล้วแต่ใจทําที่ไหนก็ได้ทําที่สวนทาก็ได้ไปทําที่อื่นก็ได้เหมือนกันการทําบุญนะคะการทําบุญได้เลขที่สวนทาก็ทําแล้วทาบุญที่อื่นก็ได้บุญเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าได้เลขที่สวนทาจะต้องทําที่สวนทมนะคะขึ้นอยู่กับความเคารพความศรัทธานะคะความศรัทธาเท่านั้นที่ทุกคนต้องการ ต้องการเพราะว่าความศรัทธานั้นต้องเกิดจากความศรัทธามาจากใจอันสะอาดและบริสุทธิ์นะคะไม่แน่นะคะว่าเลขวันนี้จะมาทะเบียนรถสาวดำอีกหรือเปล่านะคะดูจะมาสามตัวไหมนะคะมันมันเป็นอะไรที่อัศจรรย์นนะมันสาวดำฝันสองวดติดสองสามวันติดมันก็ออกศูนย์เจ็ดแล้วก็มาออกหกเจ็ดมันก็เหลือศูนย์หกนะคะกับเหลือศูนย์หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชมอาจจะออกเป็น เจ็ดศูนย์หกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ,ะสาวดำบ้าน่ะก็ฝากทุกคนนะคะให้พิจารณาดูค่ะ่ทะ,ะเบียนรถสาวดำเนาะเพราะสาวดำเนี่ยรถก็ไม่มีขีนะคะ,ะปัจจัยก็ไม่มีนะคะปัจจัยก็ไม่มีท่านอาจจะเมตตาแม่ย่านางก็ว่าอยู่ด้วยกันมา15ปีนะคะสิบห้าสิบหกปีก่ะ รถสาวดำคันขาวค่ะทะเบียน6 067นะคะฝากถึงเยบสชทุกท่านขอให้ท่านพิจารณาวนาเมื่อกี้สาวดำก็พูดพูดเนี่ยอาจจะออก6 7ก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันออก0 7ย์เสาวดำว่าอย่างนี้ก็ออก 6- 7จริงจริงเนาะวันนี้ก็ขอให้ภาวนาออกทะเบียนร,รถก็แล้วกัน2อตัวก็ได้3ตัวก็ได้ะคะ่ะขอให้ออกแต่06ยังไม่ออกนะคะ0 7นออกแล้ว6 7ออกแล้วเหลืหอ06เจ้าคจะนะคะฝนะนตกแรงโอ้ยนำ้ำ เดี๋ยองท่านผู้ชมขอทุกท่านโชคดีจ้าคลิปหลายๆท่านก็จะงงนะคะว่าดูตรงไหนไม่เห็นไม่เห็นหนาวก็ช่องสาวดำพารวยช่องดำมหาสเสน่ห์ชแนลช่องเย็นจิตพอทีวีคอมโบพิมเข้าไปก็จะเห็นนะคะก็บอกว่าดูแล้วไม่มีไม่มีแม่สาวดำไม่ได้มีเวลาส่งให้ในไลน์นะคะก็ต้องดูในช่องนะคะ บางครั้งแม่สาวดำก็ได้ส่งให้บางครั้งก็ไม่ได้ส่งให้ก็แล้วแต่บางครั้งเด็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นไข้เป็นป่วยเนี่ยก็ไม่ได้ส่งนะคะแม่สาวดำมาตัวคนเดียวค่ะแลวตัวเป็นเกลียวเลยป่วยแค่ไหนก็ก,ก,ก,ก็ต้องไปก็ต้องมาก็ต้องวิ่งก็ต้องหาขอทุกคนตามเลขส่วนธรรมนะคะสาธุสาธุสาธุาธจ้า